โอเคครับ วันนี้ผมจะมา อ่าเขาเรียกว่าเปิด หกสิบ เฟรมใน ROV เพราะว่ารู้สึกว่าซีซั่นนี้มันเปิดยากมาก <laughs> ผมจะใช้เป็นแอป อ่า DNturbo นะครับ จริงๆ แอปเนี้ยผมโหลดมาตั้งแต่เมื่อวานละ แต่มันเข้าไม่ได้เว้ย เพราะว่าคล้ายๆแบบเหมือนเครื่องมันร้อนหรือเปล่า แต่พักไว้วันหนึ่งแล้วก็มาเปิดอีกทีก็คือมันเปิดได้เว้ย เออ ตอนเนี้ย ROV ผมตอนนี้คือยังไม่ได้ลงนะ ใช่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าตอนเนี้ยมันไม่มี หกสิบ เฟรมอยู่นะครับ นี่ครับผม เห็นไหมตอนนี้คือ หกสิบ เฟรมผมยังไม่มีนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า อ่า frame rate สูงนะครับผม แต่ของผมมันไม่มีไงทุกคนเห็นไหมอ่า เพราะว่ามันเปิดไม่ได้ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ได้นะ <laughs> เราก็รีนี่ออกไปก่อนนะครับผม เป็น ROV เนาะ อ่า จะบอกไว้ก่อนนะว่า ไอแอป DNturbo เนี่ย เมื่อวานผมโหลดมาละ ทีเนี้ยมันเข้าไม่ได้เว้ย ไม่รู้เป็นอะไร เหมือนเครื่องมันจะร้อนหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าผ่านมาอีกวันหนึ่งผมลองมาเข้าดู เอ้ย มันเข้าได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม แล้วก็unlock หกสิบ เฟรมได้ สำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะ ลองคล้ายๆแบบ อ่า ลองให้มันผ่านไปหนึ่งวันดูก่อน หรือแบบปิดโทรศัพท์เปิดใหม่ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเผื่อมันเข้าได้นะครับ อ่ะ เราก็เข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มาครับผม เนี่ยครับมันมีโหมด frame rate สูงขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ใช่ เพราะว่าคล้ายๆแบบ อ่า เราต้องรอหนึ่งเนี่ยรอให้เครื่องมันหาย มันหายร้อน หรือไม่ก็ ลองปิด ลองปิดเปิดเครื่องใหม่ดูนะครับ เห็นไหมเพราะตอนนี้เป็นช่วงเช้าแบตผมมันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยแบบน่าจะเข้าได้ เพราะว่าเมื่อวานอะแบตผมมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง มันเลยเข้าไม่ได้หรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า แต่ใครที่ลงแล้วมันลงไม่ได้ แต่ว่าแบบ อ่า แต่ว่ามันขึ้นหน้านี้นะ แต่มันขึ้นหน้าให้สามารถเข้าไปข้างในได้ แต่ว่ามันลงไม่ได้นะครับ ก็ให้เราไปโหลดแอปนี้มานะฮะ เป็นแอปที่เราใช้ในการลงไฟล์อะไรต่างๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป มันจะมีคำว่า DNturbo แล้วก็ไฟล์ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็ลงไฟล์ไปเลยนะครับ แต่ของผมมันลงให้เองแบบอัตโนมัติเลยนะ ก็เลยไม่ต้องลงแบบไฟล์แบบนี้เพิ่มนะครับ ไปละ